สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเพิ่มเติมนะครับจากคลิปเมื่อเช้านะครับก่อนที่จะไปข้อมูลแบบเต็มครับฝากกันเหมือนเดิมครับก็คือเรื่องของ Facebook นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองนะครับทั้ง2ช่องทางเลยนะ ลิงก์อยู่ล่างทั้ง2ลิงก์นะครับฝากกันด้วยนะโอเคมากันที่เรื่องแรกนะครับที่มาฝากกันนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของรอยคีนนะครับซึ่งรอยคีนเนี่ยก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องของมาร์คัส แรชฟอร์ดนะครับว่าคือมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติไปในรูปแบบการเล่นหรือว่าฟอร์มการเล่นของมาร์คัส แรชฟอร์ดในช่วงณปัจจุบันนะครับซึ่งคนที่จะต้องรับผิดชอบเนี่ยแน่นอนนักเตะแน่นอนนะครับแล้วก็รวมถึง สโมสรด้วยที่จะต้องผลักดันนักเตะรายนี้ให้กลับมาเข้าที่เข้าทางอีกครั้งหนึ่งนะครับรอยคีนเนี่ยกล่าวถึงแรชฟอร์ดที่กำลังฟอร์มตกครับว่าเขาเนี่ยทำสิ่งที่น่าทึ่งนะในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ครับในเรื่องของภายในสนามแล้วก็นอกสนามครับแต่ว่าตอนนี้เห็นได้อย่างชัดเจนว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติไปนะครับบางครั้งเนี่ยกับผู้เล่นอายุน้อยครับมันเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นใจนะ มันก็อาจจะมาจากเกมการแข่งขันด้วยนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของนอกสนามด้วยก็ได้ที่ทำให้นักเตะเนี่ยมีอาการแกว่งนะครับ สโมสรเนี่ยต้องช่วยเรื่องของการ ทำให้แรชฟอร์ดกลับมาเข้าที่เข้าทางอีกครั้งหนึ่งครับ แข้งซีเนียร์ของทีมก็ต้องช่วยเหลือเช่นเดียวกันด้วยนะครับต้องช่วยเหลือผู้เล่นอายุน้อย ตอนนี้สโมสรแมนยูเนี่ยมีปัญหามากมายที่จะต้องแก้ไขนะครับนี่คือสิ่งที่รอยคีนมีการให้สัมภาษณ์ผ่านสกายปอร์ต จริงๆเขาสัมภาษณ์หลายเรื่องนะอย่างที่เราทราบกันแหละแล้วก็เรื่องของแรชฟอร์ดเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะครับจริงๆสิ่งนี้คริสเตียโนโรนัลโดเคยพูดไว้แล้วนะครับ เคยมีการเปรยๆกันออกมาแล้วนะครับว่าคือถ้าเกิดนักเตะในทีมมีปัญหาผู้เล่นอายุน้อยมีปัญหาเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นคุณต้องการคำปรึกษาคุณสามารถเดินเข้ามาหาผมได้นะครับ สามารถมาขอคำปรึกษาได้เลย ซึ่งโรนัลโดเองเขาก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษานะฮะ ให้แบบความช่วยเหลือแล้วกันต้องใช้คำนี้เลยนะฮะโอเคนี่คือเรื่องแรกที่เอามาฝากกันนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวของวิกตอร์ ลินเลิฟนะครับแนวรับของแมนยูเราเนี่ยก็มีการออกมายกย่องแอนโทนี อิลองกานะครับ แนวรุกดาวรุ่งของแมนยูเรานะครับที่เจ้าตัวเนี่ยได้รับโอกาสในเกมพบกับวิลล่าไปถึงแม้ว่าจะเสมอแต่ว่าผลงานของอิลองกาเนี่ย ก็ได้รับคำชื่นชมนะจากกูรูด้วยจากแฟนบอลด้วยนะครับ แล้วก็ รุ่นพี่ร่วมทีมนี่แหละ เดียนเลิฟเนี่ยบอกว่าแน่นอนครับว่าผมเนี่ยคุยกับเขาเยอะมากๆนะครับ อีลองกาเนี่ยมีพรสวรรค์อันยิ่งใหญ่ครับ แล้วก็ผมเนี่ยมีความสุขกับเขามากๆครับที่ได้ลงเล่นให้กับสโมสรเพิ่มขึ้นแบบเรื่อยๆซึ่งเขาเป็นนักเตะหนุ่มนะฝีเท้าดี มาซ้อมที่นี่ทุกวันครับแล้วก็ต้องการที่จะพัฒนาเกมการเล่นของตัวเองอยู่ตลอดเวลา ทำงานหนักด้วยนะครับแล้วก็ผมดีใจกับเขาด้วยนะครับที่ได้รางวัลตอบแทนนะครับ หากเขายังทำสิ่งเหล่านี้ดีต่อไปแบบเรื่อยๆนะผมคิดว่าเขาเนี่ยจะมีอนาคตที่ยิ่งใหญ่ รออยู่ข้างหน้าอย่างแน่นอน ทั้งหมดก็แค่ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับแล้วก็ทำงานอย่างหนักต่อไปแบบเรื่อยๆเท่านั้นเองนะครับส่วนเรื่องของปอบ็อกบากันหน่อยนะครับ ปอบ็อกบาเนี่ยก็ตามรายงานล่าสุดเนี่ยนะครับก็คือเจ้าตัวเนี่ยมีการอัปเดตเองนั่นแหละ คือเจ้าตัวเนี่ยกลับมาลงซ้อมที่สนามแคริงตันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่หายหน้าหายตาไปนะฮะก็ เจ้าตัวได้มีการอัปเดตผ่านโซเชียลส่วนตัวก็ตรงกับที่ลาฟดังนิกมีการให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านั้นนะครับว่าป็อกบาเนี่ยก็ถือว่ากลับมาลงซ้อมได้แล้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ 100% แหละต้องให้เวลาพักฟื้นกันอีกสักระยะหนึ่งนะครับก็น่าจะกลับมาเป็นตัวเลือกในเร็วๆนี้นะแล้วก็เริ่มที่จะมีการลงซ้อมเบื้องต้นไปแล้ว นะครับก็ให้เวลากันหน่อยแล้วกันจะได้เห็นฟอร์มละสำหรับป็อกบาในเวอร์ชั่นของ ลาฟดังนิกนะครับนี่ก็ตามภาพเนี่ยจะมีโรนลโดมีฟิลโจนมีลุคชอ มีดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับมีแรดฟอร์ดนะแล้วก็มีทอมฮีตันด้วยนะครับที่ป็อกบาอัพรูปภาพนี้ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับเกี่ยวข้องกับตลาดซื้อขายนักเตะกันหน่อยนะครับร้อนแรงมากเกี่ยวกับเรื่องของการคว้าตัวจอห์นแม็กกินนะครับ จอห์นแม็กกินเนี่ยเป็นกองกลางฟอร์มแรงของวิลล่านะครับแล้วก็เคยมีข่าวกับแมนยูมาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับไม่ใช่ครั้งแรกนะที่แม็กกินจะมีข่าวกับแมนยูนะครับ ซึ่งเทเลกราฟนะครับสื่อของอังกฤษสื่อดังเลยนะครับก็มีการเล่นข่าวออกมาแหละ โยงประเด็นในเรื่องของการซื้อกองกลางรายใหม่นะครับ แมนยูไม่ใช่เรื่องแปลกอยู่แล้วว่าทำไมถึงมีข่าว กับกองกลางเป็นประจำนะครับเพราะว่ากองกลางของแมนยูเนี่ยมีปัญหาหนักสุดแล้วณเวลานี้นะครับนะ ซึ่งประเด็นเกี่ยวกับการคว้าตัวจอห์นแม็กกินเนี่ยอาจจะเชื่อมโยงในช่วงซัมเมอร์มากกว่า นะช่วงมกราคมเนี่ยก็มันน่าจะเป็นเรื่องยากต้องพูดอย่างนี้นะครับ เทเลกราฟเนี่ยรายงานกันออกมาครับว่าจอห์นแม็กกินเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่อยู่ใน list รายชื่อ ของแมนยูนะครับซึ่งคาดว่าราคาค่าตัวของแข้งรายเนี่ย น่าจะสูงในระดับแบบ 40-50 ล้านปอนด์ up ขึ้นไปนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการเปิดเผยเพิ่มเติมนะว่าจอห์นแม็กกินเนี่ยได้รับความสนใจหรือว่า มันมีคนภายในสโมสรแมนยูอย่างเซอร์เล็ก เฟอร์กูสันเนี่ยตำนานกุนซือของแมนยูก็ชอบด้วย ดาเรนเฟลตเชอร์นะครับ director หรือว่าผอ.ทางด้านเทคนิคของแมนยูก็ชอบแล้วก็ ว่ากันว่ามีการแนะนำว่าแมนยูควรไปซื้อมานะครับนะแต่ก็อย่างที่บอกกันไปครับว่าจอห์นแม็กกินเนี่ยเป็นตัวหลักของวิลล่านะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะไปซื้อแข้งรายนี้มา ยิ่งสตีเวนเจอราร์ดนะครับ มาทำทีมวิลล่าให้ดูแบบดูดีขึ้นนะทำให้แม็กกินก็ รู้สึกแบบว่าอยากอยู่กับวิลล่าต่อไปเจอราร์ดก็อยากเก็บไว้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะฉะนั้น ราคา 40-50 ล้านปอนด์เนี่ยโอเค มองได้ว่ามกราคมเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้แต่ว่ามันก็ยากส่วนหนึ่งก็คืออ้าวราคาอาจจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้ อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่2อ่ะ วิลล่าไม่น่าจะปล่อยกลางซีซั่นนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นซัมเมอร์ผมก็ยังมองว่าเป็นเรื่องยากนะที่ทางวิลล่าจะปล่อยแข้งรายนี้ให้กับแมนยูนะครับก็น่าสนใจ ซึ่งแมนยูเนี่ยก็เรื่องของการมองหากองกลางเนี่ยอาจจะเข้ามาทดแทนพวกกองกลางชุดเก่าด้วยนะที่มีข่าวการย้ายทีมอย่างเช่น ป็อกบานะครับลินการ์ดฮวนมาต้านะฮะ หรือมาติดที่อายุเริ่มมากนะครับหรือเอามาทดแทนพวกแบบนักเตะที่มีอยู่ที่มันยังไม่ดีพออะไรประมาณนั้นครับก็มีข่าวออกมาในเรื่องของจอห์นแม็กกินนะครับประมาณนี้เทเลกราฟเล่นข่าวมาได้อย่างน่าสนใจนะครับ นอกจากนี้นะครับ ดิแอตแลนติกนะครับก็ได้มีการโยงไปอีกนะครับว่าจริงๆแล้วบอร์ดบริหารเนี่ยก็มีการ list รายชื่อกองกลางไว้เยอะ มากมายเลยนะครับเอาตัวหลักๆเนี่ยอันดับหนึ่งตอนเนี้ย ดิแอตแลนติกยกว่าให้เป็นจูดเบลลิงแฮมของทางดอร์ทมุนด์นะครับ2เป็นดีแคนไรท์ที่ตามมาติดๆนะครับแล้วก็มีอาปาดูไฮดาร่าก็เป็นอีกหนึ่งแข้งที่ทางแมนยูให้ความสนใจด้วยเป็น3รายนะครับซึ่งดิแอตแลนติกรวมกับเทเลกราฟเนี่ยก็เป็น4รายหลักๆนั่นแหละแต่ว่าแต่ละแข้งเนี่ยมันยากมากนะจอห์นแม็กกินก็ยากนะครับจูดเบลลิงแฮมก็ยากครับค่าตัวก็สูงดอร์ทมุนด์ก็ปล่อยยากแน่นอนนะครับดีแคนไรท์เนี่ยผมให้ความยากไปเป็นอันดับหนึ่งเลย แล้วก็อาบาดูไฮดาร่าอาจจะมีโอกาสไปไม่ได้เยอะสุดนะครับในมุมมองของผมนะ4คนเนี้ยนะครับ4คนเนี้ยรายชื่อของไฮดาร่าเนี่ยน่าจะง่ายที่สุดแล้วนะฮะนอกเหนือจากนั้นน่าจะยากมากครับนะโอเคนี่คือประเด็นเกี่ยวกับกองกลางก็ภาพรวมก็คือแมนยูจริงจังจริงๆครับเกี่ยวกับตำแหน่งกองกลางรายใหม่นะครับ ก็สำรวจหลายๆ list รายชื่อนะไม่เพียงแต่จอห์นแม็กกินไม่เพียงแต่ไฮดาร่าเนี่ยนะไม่เพียงแต่เบลลิงแฮมดีแคนไรท์คือเอาคนที่ใช่ที่สุดนะครับ ซึ่งเราก็ยังไม่ทราบว่าจะมีนอกเหนือจากนี้อีกหรือเปล่านะครับอาจจะเป็นรายอื่นก็ได้ที่เราไม่ค่อยได้ยินชื่อสักเท่าไหร่ในช่วงตลอดเวลาที่ผ่านมานะฮะก็อาจจะเป็นตัวละครลับก็ได้ใครจะไปรู้ถูกไหมครับเรื่องราวต่อมาครับก็เรามากันที่เรื่องของฮานิมัลเมสบรีนะครับฮานิมัลเมสบรีเนี่ยนะครับก็มีรายงานจากโกนะเว็บไซต์โกเนี่ยก็ได้มีการรายงานกันออกมานะครับว่าทางราล์ฟ รังนิกเนี่ยก็หลังจากที่มีการปล่อยเมสบี้เนี่ยไปรับใช้ทีมชาติเสร็จแล้วทำภารกิจทีมชาติเสร็จแล้วเนี่ยพอเมสบี้กลับมาเนี่ยก็หวังว่าจะมีการผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ทันทีแล้วก็พร้อมให้โอกาสทันทีนะครับซึ่งราล์ฟ รังนิกเอาจริงแน่นอนนะครับให้ดูกรณีตัวอย่างอย่างเช่นแอนโทนีอิลองกานี่แหละ ที่อิลองกาก็ได้รับโอกาสไปแล้วในเกมที่ผ่านมาเป็นตัวจริงด้วยนะครับก่อนหน้านั้นก็ได้รับโอกาสเช่นเดียวกันสำหรับอิลองกาก็คือแบบ เริ่มที่จะต่อเนื่องแล้วนะแล้วก็เป็นดาวรุ่งที่ราล์ฟ รังนิกชอบด้วยเพราะฉะนั้น ถ้ากระแสออกมาแบบนี้นะครับหลายๆสื่อในอังกฤษรายงานออกมาแบบนี้ด้วยเพิ่มเติมนะจริงๆมันไม่ใช่เว็บไซต์โกอย่างเดียวนะยังมีสื่อในอังกฤษรายงานออกมาว่า น่าจะมีการผลักดันแบบที่เป็นจริงเป็นจังนะแต่ว่าต้องรอให้เมสบี้เนี่ยเขาเสร็จภารกิจทีมชาติก่อนนะครับ ก็น่าสนใจ นะก็ประเด็นเรื่องนี้คือเมสบี้เนี่ยผลงานดีตั้งนานแล้วแล้วก็แฟนผีก็มีการกล่าวถึงค่อนข้างเยอะสื่ออังกฤษก็มีการเคาะเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะเช่นเดียวกันด้วยส่วนเรื่องราวต่อมาครับเชื่อมโยงไปที่ในเรื่องของอองโตนี่มาร์ซิยาลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายทีมนั่นแหละมิลเลอร์ครับมีการระบุกันออกมาครับความเป็นไปได้ในการยืมตัวหรือว่าปล่อยยืมอองโตนี่มาร์ซิยาลเนี่ยที่เซบีย่าให้ความสนใจอยู่เนี่ยก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ เว้นเสียว่าท่าทีของแมนยูจะเปลี่ยนไปนะครับในช่วงเดือนนี้ก็คืออาจจะยอมปล่อยแบบไม่ต้องคิดอะไรมากมายเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับก็พร้อมที่จะปล่อยทันทีอะไรประมาณนั้นมากกว่านะครับแต่ว่าถ้ามาทรงเดิมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากนะครับที่จะมีทีมไหนกล้าจ่ายค่าชดเชยค่าออปชั่นค่ายืมเนี่ยที่มันมหาศาลอยู่แล้วนะครับคือมันเป็นเรื่องยากจริงๆนะครับเม็ดเงินในช่วงของโควิดเนี่ยสำคัญมากอีกเรื่องหนึ่งที่โยงเข้าหาอองตรีมาร์ซิยาลเนี่ยก็คือกระแสที่เจ้าตัวเนี่ยมีดราม่ากับลาฟรังนิกนะครับก็คือมีการตอบโต้กันผ่านโซเชียลผ่านสื่อนั่นแหละลาฟรังนิกให้สัมภาษณ์อีกแบบ มาร์ซิยาลออกมาโพสต์อีกแบบนะครับซึ่งว่ากันว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับก็น่าจะนิ่งลงละหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยมีการพูดคุยกันเป็นการส่วนตัวแล้วนะครับมีการเข้าหารือกันและพูดคุยกันเรียบร้อยนะครับ ซึ่งมันก็มีกระแสกันออกมาเพิ่มเติมนะว่าอาจจะเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน นะครับทำให้ทั้งราฟ รังนิกก็สื่อไปแบบนั้น มาซิยาลก็สื่อไปอีกแบบอะไรประมาณนั้นครับแต่ว่าตอนนี้น่าจะเคลียร์กันเรียบร้อยนะครับแล้วก็เรื่องของอุสมานเดมเบเล่ครับมีรายงานจากสื่อสเปนอย่างสปอร์ตนะครับมีการระบุสั้นๆออกมานะครับว่าบาร์เซโลนาได้มีการเสนออุสมานเดมเบเล่ให้กับ Manchester United แล้วก็นิวคาสเซิลนะครับโดยหวังว่าจะมีการขายนักเตะโดยทันทีในช่วงมกราคมครับถ้าเกิดเรื่องของสัญญาเนี่ยไม่คืบหน้าไม่สามารถตกลงกันได้ก็พร้อมปล่อยทันทีนะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวของดอนนี่ฟานเดอเบกนะครับก็มีการรายงานออกมา จาก ESPN นะครับเป็นกระแสที่ผมมองว่าก็ยังต้องกรองกันหน่อยนะครับถึงแม้ว่าดอนนี่ฟานเดอเบกเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวมากมายนะครับเกี่ยวกับเบื้องหลังก็ไม่รู้แหละอย่างที่เราได้ทราบกันนั่นแหละก่อนหน้านั้นนะครับซึ่งมีการระบุกันออกมานะครับว่าจริงๆแล้วดูเหมือนว่าโอเล่กุนนาร์โซชาในยุคของโอเล่ที่มีการดึงดอนนี่ฟานเดอเบกเข้ามาเนี่ยคือโอเล่เนี่ยอาจจะไม่ได้ต้องการคว้าตัวดอนนี่ฟานเดอเบกตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็โอเล่ก็เหมือนกับมองว่านักเตะเนี่ยไม่ได้ดีพอสำหรับ Manchester United เลยด้วยซ้ำนะครับมันก็เลยเกิดเครื่องหมายคำถามมาโดยตลอดถูกไหมครับว่าตกลงแล้วเนี่ยโอเล่อยากได้ดอนนี่ฟานเดอเบกหรือเปล่าถ้าเกิดอยากได้จริงเขาก็ควรที่จะให้โอกาสถูกไหมครับแต่ว่าอันนี้ก็เหมือนกับว่าเหมือนกับไม่อยากได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ว่าบอร์ดไปซื้อมา แล้วนี้มันก็โยงไปอีกครับว่าอ้าวถ้าเกิดบอร์ดไปซื้อมา หรือว่าใครไปซื้อมาถ้าไม่ใช่โอเล่เนี่ย มันก็ต้องไปโทษคนนั้นแหละ ที่มีการแนะนำสโมสรที่มีการผลักดันดีลนี้มันเกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่มีการเล่นกันออกมาในตอนนี้เหมือนกันนะแหล่งข่าวเพิ่มเติมจาก ESPN เนี่ยบอกว่าดอนนี่ฟานเดอเบกเนี่ยเกี่ยวกับคุณภาพเนี่ยก็ อาจจะมีเรื่องของคุณสมบัติที่ไม่เหมาะกับเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เรื่องของความแข็งแกร่งเรื่องของกายภาพนะครับถึงแม้ว่าช่วงหลังเนี่ยดอนนี่ฟานเดอเบกเนี่ยจะมีการพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของความแข็งแกร่งความแข็งแรงขึ้นก็ตามแต่ว่าก็ยังขาดความแข็งแกร่ง ที่เอาไว้ปะทะกับผู้เล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่ดีนั่นแหละนะก็โอ้โหเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับเรื่องของดอนนี่ฟานเดอเบกนะครับส่วนเรื่องราวของฟาคุนโดปิดท้ายกันนะครับฟาคุนโดเปเยสตรีเนี่ยนะครับก็มีรายงานออกมาจาก MEN นะครับบอกว่าตอนนี้นะครับจุดยืนของฟากุนโดเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าจะอยู่ในแผนการทำทีมณปัจจุบันของอาราเบสหรือเปล่านะครับที่ไปยืมตัวนั่นแหละซึ่งแมนยูก็มีออปชั่นการเรียกตัวกลับมาในช่วงเดือนนี้ครับตามเงื่อนไขอยู่นะครับ แล้วพอดึงกลับมาเนี่ยก็จริงๆแล้วถ้าเกิดไม่อยู่ในสเปนต่อไปเนี่ยนะครับก็ยังมีหลายๆทีมในแชมเปี้ยนชิพที่ให้ความสนใจแล้วก็ เตรียมที่จะยืมตัวไปใช้งานต่อนะครับแต่ดูเหมือนว่านักเตะน่าจะอยู่ในสเปนต่อไปแหละนะก็รอดูกันนะครับว่านักเตะจะสู้ไหมนะครับหรือว่าแมนยูมองแล้วว่าอยู่ต่อไปไม่น่าจะ work ก็ดึงกลับมาแล้วก็เปลี่ยนทีมยืมคล้ายๆกับอีธานเหลียดนั่นแหละอีธานแรดนั่นแหละที่มีการปล่อยไปนะครับให้กับบอร์นมัธนะก็อาจจะทำได้ในกรณีแบบนั้นนะครับ โอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้าครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ